สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เกม Play Together หาเรื่องมาให้ทำอีกแล้ว นั่นก็คือ นี่ค่ะ <laughs> กล่องสุ่มใหม่ สาวน้อยมังกรกับดอกบัว เอยังไง เอยังไง ยังไงดีสิ ซึ่งมันสวยมาก เราก็ต้องสุ่มเลยนะคะ กดแล้วนะทุกคน <laughs> คือของตัวเองมากกลัวแบบกลัวน้อยอะ ถ้าสมมติกดไปแล้วไม่แบบได้เกลืออะไรเงี้ย น้อยแน่เลยอะ <laughs> มาแล้วสิ นะอันนี้ได้แค่เข่านะคะ เข่าอีกแล้ว รองเท้า รองเท้า รองเท้าอีกแล้วอะ ผม ไอ้ ดอกบัว หน้า แก้ม แก้ม แก้มสอง อุ้ยหน้า ผม กรีด ฉันได้หน้าแล้ว สิ่งที่อยากได้ไม่ใช่อะไรเลย หน้าผมแค่นี้ จบเฟลนอย อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้มาก อยากได้ไม้เท้าดอกบัวมากแต่ คือเอาไงดี เต็ง เดี๋ยวขอไปใส่เล่นๆก่อนทุกคน <laughs> โอเค เราได้ผมมันหนึ่ง หน้าหนึ่ง ทุกคนหน้าน้องน่ารักมาก หน้าน้องเหมือนอนิเมะอ่ะ คือแบบ คือชอบมากอ่ะ โคตรน่ารักไหนดูแก้ม คือแก้มอ่ะยังไม่ I love เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแบบจึ้งใจ แต่ คือหน้าชอบมาก แก้มคือเฉยๆ ยังไงก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างมันได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยแต่ว่าไปใส่กับชุดแบบจิ้งจอกอันเก่าก็เลิศอยู่นะ เข้ากันอยู่ ใช่ไหมทุกคน แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ จุดมุ่งหมายของเราคือ ต้องได้ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าดอกบัวสวรรค์ นี่ค่ะ ไหนดูสิ ซึ่ง ชิงช้าดอกบัวสวรรค์อะมันสามารถลอยบนน้ำได้ มันลอยบนน้ำได้มันจึ้งอยู่ตรงนี้ และอันนี้คืออะไรรู้ไหม ไม้เท้าดอกบัว สิ่งที่จึ้งที่สุดคือลอยได้ค่ะ มันลอยได้ชอบที่มันลอยได้เพราะว่า มันแบบมันดูเป็นนางฟ้านางสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ปะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะได้มา เอาไงดีนะเอาไงดีนะตั๋วสุ่มดีไหมแต่ก่อนที่เราจะไปซื้อตั๋วสุ่มเราอยากจะไปเปลี่ยนสีผมซะหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะอยากเป็นเด็กจีนค่ะ เปลี่ยนเป็นผมสีดำเพราะอยากเป็นเด็กจีนเนาะ ว้าย เขามาอ้วนแล้วว่าเราไม่มี พิมพ์ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนสีผมก่อนทุกคน ขอไปเปลี่ยนสีผมก่อน ฉันเป็นเด็กจีนแล้วนี่ห่าวตาเชียห่าว อุ้ย พอมาดูข้างนอกจริงๆก็น่ารักนะเพราะผมดำแล้วว่าเห็นปะ มันเหมือนตัวอะไรนะเนซึโกะหรอหรืออะไร เออมันเหมือนเนซึโกะ ใดๆถือว่าเลิศอยู่ผมสีดำ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันต่อค่ะมากันเลยค่ะทุกคนมากันต่อเลยอย่าไปรับของก่อนนะ เริ่มค่ะ มาค่ะทีละตัว ตัวแรก ฉันจะเอาไปลอยน้ำ ว้ายชุบมาแล้วชุบมาแล้วชุบมาแล้วชุบครบหมดแล้ว โอ้ my god เอาไงดีทุกคน คาถาเราขาดแค่คาถาเท่านั้น หมดเลยค่ะ โอ้ยรองเท้าอีกแล้วรองเท้าทำไมรองเท้ามาทำไม สักชิ้นนะคะทุกคน ลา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  ร้องเพลงอะไรอ่ะ ว้าย ว้ายว้ายว้ายตายแล้วตายแล้วอะไรกันนะ อะไรกัน ฉันเป็นนางฟ้าค่ะทุกคน ฉันเป็นนางฟ้าค่ะ คืออะไรอ่ะ ฉันเป็นนางฟ้าแล้วทุกคน ฉันเป็นนางฟ้าแล้วค่ะ ฉันเป็นนางฟ้าแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอันนี้กัน นี่ค่ะ ฉันลอยไปแล้วค่ะทุกคน ฉันลอยออกทะเลไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันเลิศอะเอาจริงๆ แล้วคือชอบ detail ของเขามาก มันมีไฟ ไฟตรงดอกบัว ไฟตรงใบบัว แถมยังมีแบบ กีบดอกบัวโรยลงมา หิ่งห้อยบินรอบตัวเรา บินตามเรา คือมันเลิศอะสำหรับใครที่อยากจะลองสุ่มอะก็ลองไปสุ่มดูนะคะ ทุกคนอาจจะได้สมหวังเหมือนยูกะก็ได้นะคะ อย่างขนาดวันนี้ยูกะยังได้ครบทุกอันเลยในกล่องสุ่มนี้ และทุกคนจะไม่ได้หรอ เพราะฉะนั้นไปตามเลยค่ะทุกคน เพราะมันคู่ควรกับทุกคนมากๆ มันสวยมากและมันจึ้งมาก มันลอยน้ำได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุด โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยูกะต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ยูกะในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากให้ยูกะสุ่มกล่องสุ่มไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือจะให้ยูกะสุ่มกล่องสุ่มที่อยากให้สุ่มให้ดูก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยูกะต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะ